ใครชอบเลขพี่น้องนะครับก็ตามนี้นะครับแหมเลขพี่น้องจะมาหรือเปล่ามีคนถามเข้ามานะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะหวยออกตัวไหนนะฮะแต่ให้ถามมาก็จัดให้ครับอ่ะมาพูดกันแบบในคลิปนี้แหละเพราะว่าถ้าให้คนเดียวเดี๋ยวไปถูกคนเดียวอีก <laughs> เผื่อเผื่อมันอ่าเผื่อออกมาแล้วมาแคปหน้าจออุ้ยแม่นหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะแม่นหลังหวยออกนะครับเลขพี่น้องก็จะมีสองหนึ่งนะครับสามสองศูนย์หนึ่งและสามสี่ครับมีแค่สี่ตัวสอง หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สาม สี่นั่นเองนะครับที่ให้ไปนะครับในบ้านเนี่ยให้ไปก่อนหน้านั้นนะครับให้เมื่อช่วงเที่ยงนี่ครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะมีเลข เลขพี่น้องหรือเปล่าก็จัดให้แต่นอกบ้านก็ยังมีถามเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นเลขเบิ้ลเนี่ยเลขเบิ้ลใครอยากจะไปเลขเบิ้ลนี่ก็ไปเลขห้าห้าเก้าเก้า สองสอง สามสามประมาณนี้นะครับขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนครับวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกแปดรวยๆนะครับสวัสดีครับ